krishnadeava กัลยาณ ชาวปีจอเป็นปีที่ นับว่าถือเป็นปีที่ได้รับพระพรของมหาเทพศิวะเจ้า ใน พระภาคของแพรวี แพรวะ ปีนี้ชาวปีจออาจจะเป็นปีที่ระยะแรกอาจจะเหนื่อย อาจจะท้อ อาจจะทำอะไรก็ตามมีความรู้สึกว่าสิ้นคิดสิ้นหวัง แต่พอถึงกลางปีปั๊บ อิทธิพลของ พระพรมหาเทพศิวะเจ้าจะมีการเปลี่ยนแปลง ในดวงชะตา พลิกร้ายกลายดี พลิกเล็กให้กลายเป็นใหญ่ ชีวิตจะถูกปั้นให้เป็นยิ่งใหญ่โดยไม่รู้ตัว นั่นคือชาวปีจอ ฉะนั้น อย่าท้อ ปีนี้เป็นปีที่ได้รับ พระคาถามันตราขององค์พระศิวะเจ้าในพระมันตรา โอมสดาชีวะ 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 ชาวปีจอหมั่น อาราธนาในพระ มันตรคาถานี้ จะนำพาความมงคลอันเป็นผาสุกให้แก่ชาวปีจอ คิดสิ่งใดจะสมหวังสมปรารถนา โอมนมัสศิวะ โอมนมัสศิวะ โอมนมัสศิวะ
श्यामकायमादिदेवमक्षरं निरामयम्। भीमविक्रम।